ถ้าเป็นอย่างที่เธอพูดก็ดีดิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่เมย์
บริษัทที่ฉันกำลังทำงานอยู่ กำลังจะปิดตัวลงแล้ว
ทำไมเดือนนี้มันผ่านไปยากแบบนี้วะ
ไอ้หลง กูก็ไม่ต่างจากมึง
พี่เมย์ การงานพี่เป็นยังไงบ้าง พอจะมีเงินให้ยืมหน่อยไหมครับ
ฉันเครียดกว่าพวกเธอสองคนอีกอย่าง
เครียดอะไรเหรอคะพี่เมย์
ใช่พี่เมย์ พี่ก็ทำงานประจำ พี่จะเครียดอะไร พอถึงสิ้นเดือนเงินพี่ก็เข้าบัญชีเอง
ถ้าเป็นอย่างที่เธอพูดก็ดีดิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่เมย์
บริษัทที่ฉันกำลังทำงานอยู่ กำลังจะปิดตัวลงแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะพี่
ใช่ครับพี่เมย์ พี่เมย์ใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้าพี่เมย์ไม่มีงาน พี่เมย์มาขับวินกับผมก่อนก็ได้นะ แต่ช่วงเนี้ยลูกค้าจะน้อยหน่อย รายได้ก็จะลดลง ก็พอจะประทังชีวิตไปได้ครับ
ใช่พี่เมย์ ถ้าไม่งั้นพี่ลองมาขับไรเดอร์แบบหนูไหม แต่ต้องขยันอดทนหน่อยนะพี่
ฉันขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะที่ให้กำลังใจฉันน่ะ
พี่เมย์ไม่ต้องคิดมากนะครับ เออ พรุ่งเนี้ย พี่จะลองมาขับวินกับผมเลยไหม
ยังอ่ะฉันจะดูก่อนว่าบริษัทจะเอายังไงต่อ
เศรษฐกิจแบบเนี้ยเราต้องประคับประคองตัวเองให้ดี ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ใช่ ที่อันพูดมันก็ถูก แต่เรายังโชคดีที่มีอาชีพให้ทำ วันก่อนผมขับรถกลับบ้าน ผมเห็นอยู่ครอบครัวหนึ่ง เขาเดินอยู่ข้างถนน มีเด็กเล็กประมาณ 6-7 ขวบ มีพี่ชายกับแม่อีกคน เดินอยู่ข้างถนน เก็บขวดตามถังขยะ ผมเห็นครอบครัวเขาแล้ว ผมเลยบอกกับตัวเองว่า ผมต้องสู้ เหมือนสุภาษิตที่เคยบอกไว้ว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะลงมือทำได้ครับ
มึงพูดได้ดีมากไอ้หลง เราต้องสู้ สู้เว้ย
ฉันขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะ ฉันฟังพวกเธอสองคนพูดแล้ว ฉันมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยอะ
ผมไม่ใช่แค่ให้กำลังใจพี่ แต่ผมให้กำลังใจตัวเองด้วยครับ
เออ พี่เมย์หลงไปก่อนนะ ออเดอร์เข้าอ่ะ
เออ รีบไปเถอะ
รีบไปเถอะ อุ๊ย ฉันก็ต้องเข้างานแล้วเหมือนกันน่ะ
อืม ไว้ว่างๆคุยกันใหม่นะ สู้เว้ย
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 ไปหลง ไปส่งฉันเข้าทำงานหน่อย
จัดไปท่าน 40
ติดไว้ก่อน เดี๋ยวทำงานสาย ไปไป
เอ้า เงินก็ไม่จ่ายให้กูอีก
เร็ว
ขับดีๆนะพี่ เมย์ฮัลโหล
ฮัลโหลหลงแกอยู่ไหนอะ
จะอยู่ไหนได้ล่ะ ก็นั่งรอลูกค้าอยู่เนี่ย
แกมารับฉันหน่อยสิ เราไปกินข้าวกัน
เออ นี่ก็เย็นละ แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาพี่ที่เดิมใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อยากฉันเปลี่ยนที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้นะ
ได้ครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมโทรชวนอันก่อนนะครับ
โอเคจ้ะ
ฮัลโหลอัน วันเนี้ยไปเจอกันร้านเดิมนะ พี่เมย์ไปด้วย เออ โอเค
ฮัลโหลหลง
ฮัลโหลพี่ ผมถึงหน้าบริษัทแล้วนะ แหม แต่งตัวดูดีเลยนะ พี่เมย์
ไปกินข้าวกันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไปครับท่าน
นี่ยังไม่เปลี่ยนรถอีกเหรอ
ไม่มีตังค์ครับพี่
พี่เมย์หลง ทางนี้
ของกูเหมือนเดิมนะ ผัดไทย
ได้ค่ะคุณหลง กูก็กินเหมือนมึงก็แล้วกัน
แล้วพี่เมย์ล่ะ
ฉันก็กินเหมือนพวกเธอสองคนนั่นเลยยะ
เออ แบบนี้สิ จะได้กินเร็วๆหน่อย น้องคะ ผัดไทย3ที่ค่ะ
ว่าแต่พวกเธอสองคนเป็นยังไงกันบ้างอะ
โหพี่เมย์ ปีเนี้ยหนักกว่าปีที่แล้วมากเลยนะครับ ข้าวของทุกอย่างก็แพงขึ้นมาก
ใช่ ปีนี้หนักจริง
แต่ปีเนี้ยฉันมีของขวัญให้พวกเธอสองคนด้วยนะ
อะไรเหรอครับ
เงินมันคือเงินจ้ะ หลังจากที่ฉันตกงานปีก่อน ฉันก็เริ่มรับงานทำบัญชีผ่านทางออนไลน์ จนฉันเก็บเล็กผสมน้อยได้ จนเปิดบริษัทของตัวเอง ส่วนเงินเนี้ยถือว่าเป็นของขวัญสำหรับเพื่อนที่ดี พวกเธอสองคนรับไว้นะ
มันจะดีเหรอครับ
ใช่พี่ มันจะดีเหรอคะ
เอาเถอะน่ารับไว้เถอะ
ขอบคุณมากนะครับพี่เมย์
ขอบคุณมากนะพี่เมย์